สวัสดีครับ ผมอาจารย์แชมป์ Enscape จาก ndwork นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำบล็อกแก้วสำหรับงานสถาปัตยกรรมนะครับ แบบนี้ มีวิธีการยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ วิธีการทำบล็อกแก้ว แบบนี้นะครับ ทำไม่ยากเลยใน Enscape เดี๋ยว อันดับแรกก็คือเปิด SketchUp ขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นนะครับให้เรา ปั้นตัวบล็อกแก้วขึ้นมาก่อนนะครับ ขนาดเท่าไหร่ก็ไปดูกันมานะครับ นี่ผมจะทำคร่าวๆประมาณ ยี่สิบ เซนคูณยี่สิบ เซนนะครับ สอง คูณจุดสอง อ่าเวลาเราปั้นโมเดลแล้วแบบเราหาโมเดลไม่เจอหรือมันไกลไปนะครับ ให้เรากด Shift Z นะครับ มันจะซูมเข้ามาหาตัวโมเดลของเราแบบนี้ อ่าหนาขึ้นมาสัก สิบ เซนไปก่อนคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา เทสีเข้าไปก่อน ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็ ไปเอา Material ตัวบล็อกแก้วเข้ามาใส่นะครับ แทนที่สีแดงตัวนี้ อ่าเราก็ไปหามาสมมติผมจะใช้ตัวนี้ปุ๊บ เราก็มาปรับขนาดก่อนนะครับ เอาให้พอดีนะครับ ด้านข้างไม่ต้องสนใจมันนะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องเอาหลายๆอันมาต่อกันอยู่แล้วนะครับ เอาแบบนี้ก่อน แล้วก็เปิด Enscape ขึ้นมานะครับ แบ่งครึ่งจอก่อน แบบนี้ หลังจากที่เราเปิด Enscape ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ เติมพื้นผิวให้ตัวบล็อกแก้วเราแล้วนะครับ ก็ให้เรา เปิด Enscape Material Editor ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูด Material ตัวนี้เข้ามา หลังจากนั้นนะครับ ให้เราตั้งค่าตัวบล็อกแก้วตัวเนี้ยให้มันเป็นกระจกก่อนตัววัสดุตัวเนี้ย กระจกนะครับ กระจกใสนะไม่ใช่กระจกเงา กระจกใสวิธีการก็คือ reflection นะครับ เราปรับให้สุดเลย แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ ตรง transparency นะครับ ให้เรา คลิกตรง type นะครับ เปลี่ยนเป็น transmittance นะครับ อ่า แล้วเราก็ปรับ opacity นะครับ ให้มันใส โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราได้กระจกใสแล้ว เราก็จะมาใส่ลายบัมให้ตัว บล็อกแก้วนะครับ ให้เราดูตรง Height Map นะครับ ตรงนี้ Height Map ก็คือการบัมนะครับ ให้เรากด use albedo นะครับ ก็คือใช้ตัวมันเองเนี่ย ตัวที่เป็นลายบล็อกแก้วนะครับ ที่เราโหลดมา กด use ปุ๊บ อ่า แล้วเราก็ปรับว่าจะให้มัน bump ลึกเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ลายที่มันปรากฏออกมาเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเอาเอาลาย bump มาไหนมาใส่นะครับ อ่า หลังจากนั้น จริงๆ แค่นี้ก็ได้แล้วแหละ แต่ว่ามีตัวนึงให้ปรับนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างตรง Transparency นะครับ ดูหัวข้อ Refractive Index ตัวนี้นะครับจะเป็นการทำให้ตัวบล็อกแก้วเนี่ยมันดูมีมีเนื้อมีมวลของมันอยู่นะครับ ไม่ใช่แบบกระจกใสๆกล่องกล่องใสๆข้างในโล่งนะครับ เนี่ยให้เราปรับตัวนี้เพิ่มมา ถ้าเกิดแบบเนี้ยมันจะเป็นกล่องใสไหมเวลาเราเราปิดปิด refractive ไปเลยก็คือ มันจะดูเป็นกล่องเหมือนพวกกล่องกระจกอะครับ กล่องแก้ว แต่ถ้าเกิดเราเราเพิ่มมาเห็นไหมมันจะมีการแบบสะท้อนอะไรอยู่ภายใน มันทำให้ดูกระจกเนี่ยมีมวลขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็ตั้งค่าพอดีนะครับ ให้มันเข้ากับตัว texture ที่เราเข้าเอามาใส่นะครับอ่าต่อไปเราก็ทำตัว ตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวยึดมันอะไม่ซิลิโคนก็ยาแนวหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ปั้นสี่เหลี่ยมขึ้นมาแผ่นหนึ่ง แล้วเราก็ offset นะครับ ออกไปสักสองมิล แล้วก็ลบ ลบตรงกลางออก อ่า แล้วเราก็ผลักตัวนี้ไปสิบเซน ให้มันเป็นขอบแบบนี้นะครับ make group ไป อ๋อ make component อะไรก็ได้ตัวนี้ เพราะว่ายังไงก็เหมือนกัน อ่า แล้วก็เทสีให้มันหน่อยใส่สีขาวๆไปก่อนนะครับ มี component บล็อกแก้วนะครับ สีอ่าแล้วก็จะได้ผนังบล็อกแก้วมาแล้ว ง่ายๆเลยเห็นไหมเราลองเปลี่ยนลายดูอ่าผมก๊อปมาหนึ่งไว้ด้านล่างแล้วกันระเบิดกรุ๊ปเท ไอ ดี สีไปใหม่นะครับ ทั้งภายนอกและภายในอ่าเดี๋ยวผมจะเอาลายตัวนี้ที่มันมีเส้นเฉียงๆแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปอ่าแล้วก็ดูถ้าเกิดเอ่อจอ SketchUp กับ Enscape มันไม่ตรงกันนะครับ ให้เราระเบิดกรุ๊ปมันออกแบบนี้อ่าแล้วเราก็มาคลิกขวา Texture กด Position นะครับ แล้วเราก็ปรับให้มันตรง แบบนี้นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง อ่า อันนี้มันถ้าเกิดลายเฉียงไม่ตรงกันนะครับ ให้เราคลิกขวากด reverse นะครับ อ่า แล้วเราก็ขยับ ให้ตรงกันแบบนี้ แค่นี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลย ปรับให้เป็นกระจกใสก่อน ตัว roughness นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ type ของ transparency นะครับ ปรับเป็น transparent แล้วก็ opacity ศูนย์นะครับ refractive index นะครับ ปรับไปเลยสัก สอง ขึ้นไป แล้วก็ตรง bump นะครับ bump ด้วยตัวมันเองแบบนี้ อ่า refractive อาจจะเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ปรับให้มันเป็นกระจกใสเนี่ยเห็นไหม มัน มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันต้องปรับปรับให้ใสก่อนเลย อ่า แล้วก็ลอง copy ดู เราก็จะได้บล็อกแก้วแบบง่ายๆเลยนะครับ เพิ่มความสว่างตัว เอช ดี อาร์ นี่เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ปิดตัว perspective โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กับการทำบล็อกแก้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ลองไปปรับใช้ ลองไปทำดูนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ได้ความรู้ก็กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ